สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ พัฒนารีแก้ววิจิตรรัตนะค่ะ วันนี้พี่ออมมาออกรถ BMW X1 xDrive สามสิบ e M Sport ค่ะ ที่นี่นะคะที่พี่ออมประทับใจก็คือ รถ BMW เป็นรถที่ดีและก็แข็งแรงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ประการที่สองก็คืออน้องเซลล์นะคะ ตั้งแต่ contact กันมาก็คือน้องจะบริการดีมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เดินเข้าประตูมาน้องจะมีการเปรียบเทียบรถรุ่นให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าค่ะ แล้วก็อย่างที่สามเลยการบริการหลังการขาย มีการบริการที่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรถมีให้ลูกค้าได้เลยค่ะ เราไม่ต้องรอนานค่ะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะที่สนใจรถ BMW อยู่แล้ว อยากให้ให้มาใช้บริการที่นี่อะค่ะ เพราะว่าน้องๆบริการดีจริงๆ และบริการด้วยใจเหมือนตัวเองซื้อรถเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือประทับใจมีการเปรียบเทียบให้ ก็คืออยากจะเชิญชวนมาใช้บริการที่นี่ประทับใจจริงๆค่ะ ออมการันตีได้เลยค่ะ